สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงช่างและป้าแปลงผักทุกทุกคนนะคะ FC นางฟ้าด้วย ก็วันนี้ก็อยากจะพูดถึงนะคะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะ มันไม่มีใครเขาอยากเสือกหรอกแต่ก็เสือกนิดนึงแล้วกัน นะ แต่ก็ไม่ต้องไปเสือกเรื่องของเขา นะ ควรจะดูแลเรื่องตัวเองดีกว่าปะ ฮะเขาจะแจกกาแฟไม่แจกกาแฟจริง ๆ มันไม่หนักหรอก ทั้งๆที่ตัวเองก็ไปด้วยไม่ใช่หรอ ตัวเองก็ไปกับเขาไปแอบนอนเหรอหรือยังไง ถึงไม่รู้ว่าเขามีการแจกกาแฟกันน่ะ ไม่สมควรเอาเรื่องนี้มาพูด เรื่องเขากินเขาขี้กันหมดแล้วเขากินเขาไปละลายใน ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กกันหมดแล้วมึงไม่สมควรที่จะออกมาพูดหรอกเรื่องเนี้ย นะอย่าสร้างประเด็นอะไรให้มันมากมายเลยหุบปากตัวเองบ้าง มึงฟาดกูกูก็ฟาดกลับกูก็ไม่ได้สนใจ มึงไม่ใช่แม่กู นะทุกคนเขาเงียบกันไปหมดแล้ว อย่างพี่มานเขาก็เงียบไปหมดแล้ว มึงก็ไปขุดคลิปเก่าๆมาเหมือนพวกประสาทหลายตัวที่มันชอบขุดคลิปเก่าๆมาพูดอะทุกคนเนี่ย ตอนนี้มันเป็นอะไรแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นอะไรแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกมา เอาออกมาพูดใหม่ ไม่จำเป็น ฮะ อยู่เฉยไม่เป็น หากระแส ฮะทำตัวเป็นคนดีสิเป็นคุณหนูสินะเอาตามปากตัวเองอ่ะไม่ต้องมาแบบโอ้โหนั่นนั่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แซะเขาทุกวันแหละแซะแซะแซะ พวกกูนะบอกตรงเลยนะถ้าพวกกูเนี่ยไม่ อึดอัดใจจริงๆไม่เยอะกับพวกกูเกินไปเนี่ย ฮะพวกกูก็ไม่พูดหรอกกูจะบอกให้ ขนาดเรื่องกาแฟเนี่ยเขาแจกกันโคมโคมโคมไปแหกหูแหกหีดูนะช่องบอสอิสระไปดูด้วย นะอย่าดีแต่สัตว์แต่ว่าพูดสัตว์แต่ว่าเอ๊ะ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 เฮียอะไรของมึง ฮะ เวลาเขาด่าเขาออกมาตอบโต้มาก็รับไม่ได้ เขาออกมาพูดก็รับไม่ได้ในสิ่งที่เขาออกมาชี้แจงออกมาพูดออกมาตำหนิออกมาด่าออกมาว่าก็รับไม่ได้หาว่าลุม มันไม่มีใครลุมหรอกมันอยู่ที่ปากตัวเอง ถ้าปากตัวเองดีก็ไม่มีใครเขาไปว่า ถูกไหม อยู่เฉยๆก็ไม่มีใครเขาไปนั่งด่าเขาไปนั่งว่าเขาไปนั่งตำหนิตัวเองหรอกถ้าตัวเองหุบปากอ่ะ ยื่นออกมาอยู่ได้ แซะอยู่นั่นแหละ จะแซะหาสวรรค์วิมานอะไรวะกูถามจริงอ่ะ วันๆเนี่ยมึงไม่ได้ไปเกาะลุงช่างหรือว่าไปเกาะเขาเนี่ยมันไม่ได้เหรอ หรือยังไง หรือมาเกาะพวกกูเนี่ยไม่ได้เลย แหมเมื่อก่อนไม่ด่าใช่เมื่อก่อนไม่ด่าก็ทำตัวดีแล้วไงก็อยู่เฉยๆไง ถ้าอยู่ไม่เฉยเขาก็ออกมาพูดแล้วอย่ามาว่าเขาละกันว่าลุมอ่ะกูจะบอกให้ แต่เวลาเขาออกมาพูดตัวเองก็รับไม่ได้ อุตส่าห์เงียบนะเราไม่อยากจะยุ่งนะเราไปในเรื่องอื่นแล้วนะ แล้วมึงก็ไม่จบไง ต่างคนก็ต่างอยู่สิอยู่ฝั่งไหนก็อยู่ไปมึงจะอยู่ตรงกลางอยู่ตอนเฮียไหนมึงก็อยู่ไปไม่จำเป็นที่จะต้องมาแขวะเขาเฮ้ยกับเอ๊ะอะเอ๊ะอะกาแฟงั้นกาแฟอย่างนี้ชิบหายเขาแจกกันจนแดกเป็นขี้หมดแล้ว ยังจะมาพูดมากอีกเรื่องกาแฟเขาเนี่ยมันใส่ร้ายเขา อันนี้พูดถึงเรื่องจริง ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกมานั่งพูดมานั่งวิจารณ์หรอกไร้สาระไม่มีปัญญาเล่นเรื่องอื่นหรือไง เรื่องแม่งมีให้เล่นเยอะแยะนะสมองพัฒนาบ้าง พัฒนาในสิ่งที่ดีอย่าพัฒนาในสิ่งที่ชั่วให้มันลงไปเยอะๆแต่เวลาเขาว่าเนี่ยเอามาเปิดเอามาด่าสิกูจะกระทืบปากแม่งให้กูไม่ได้สนใจไม่ใช่หน้าแม่กู นะ ไม่ใช่ว่ากูไม่ได้ด่ามึงแล้วมึงมายุ่งทำไมเอ้ามันเป็นครอบครัวของพวกกูกูก็ต้องออกมายุ่ง แล้วมึงอะ ถ้ามึงไม่พูด ซะเลยไม่ยุ่งกับเขาซะเลยใครเขาจะออกมาว่ามึง ถามแค่นี้แหละ มันไม่มีใครเขาว่ามึงหรอกอันนี้เขาเรียกว่าสกเสือกเสือกส้นตีนอะไร แค่นี้ ใช่ไหมล่ะนั่นมันคือครอบครัวของพวกกูกูอยู่กันมานานแล้ว ต่างคนทุกคนก็ทำคอนเทนต์อย่างอื่นแต่เขาก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมเขาไม่ตอแหลไปบ้านหลังอื่นเข้าใจไหมพวกกูเนี่ยถึงจะทำคอนเทนต์อื่นก็จริงแต่พวกกูยังรักสมานสามัคคีกัน สัก เดี๋ยวก็มารวมตัวกัน ถึงจะไปตรงไหนซ้ายขวาปีกซ้ายปีกขวาเขาก็จะมารวมตัวกันเหมือนเดิม นะเขาเรียกว่ารักสมานสามัคคี ไม่เหมือนไอ้พวกบอกว่าโอ๊ยกูไม่เอาแสงกูเห็นเกาะแสงเขาอยู่นั่นแหละ อย่างพี่มาเนี่ย ไปเกาะเขาอยู่นั่นแหละมันเกาะหาเหี้ยอะไรขนาดเขาเลิกแล้วนะเขาจบเลยนะ เขาไม่เคยไปด่ามึงไม่เคยไปว่ามึงก็จบไปตั้งนานแล้วไปขุดเรื่องเก่าๆนู่นนี่นั่นมาพวกมึงอะมันปัญญาอ่อนไม่มีเหี้ยอะไรเล่นแล้วไง พยายามที่จะเอาเรื่องนู้นเรื่องเก่าๆมาพูดกันอย่านะมึงอย่านะด่ามาด่ากลับสวนมากูก็สวนกลับกูไม่ได้สนใจหรอกนะ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยควรจะหุบปากควรจะหยุดได้แล้วอะ ทุกคนเขาไปทำคอนเทนต์อื่นกันหมดแล้วมึงก็หยุดพาดพิงถึงเขา มึงไม่พามึงยังพาดพิงถึงเขากูก็ฟาดปากมึงอยู่นี่แหละ นะแล้วก็มาอะไรนะมาพาดพิงถึงเรื่องกาแฟ มาเอ๊ะเอ๊ะอะอะทั้งนี่แม่งไปด้วยแท้ๆไอ้เหี้ยไม่แอบแถวไหนมาเหรอ ก็แค่นั้นแหละ จริงๆก็เหมือนพี่แมวพูดอะตลกอะนะตัดแม่งทิ้งเลยไอ้รูปที่ยืนอยู่ข้างๆอะ แม่งจะไปยืนอยู่ทำเหี้ยทำไมวะเป็นกูถีบออกแม่งเลย สันดานไม่ดี ไอเราอุตส่าห์หุบปากนะเงียบนะจะไม่ยุ่งเลยนะ บางทีแม่งก็เยอะอ่ะ เดี๋ยวก็ฟาดงัวฟาดงางถามว่าทุกคนที่เขาออกมาปกป้องเขาออกมาปกป้องก็เหมือนมึงปกป้องนั่นแหละ นะเมื่อก่อนมึงปกป้องใคร มึงปกป้องใคร เขาก็เหมือนกันน่ะทุกคนที่เขาออกมาเขาปกป้องกันทุกคนนั่นแหละไม่จำเป็นหรอกว่ามึงไม่ต้องไปด่าใครแล้วเขาทำไมต้องมาด่ามึงด้วยก็เพราะปากมึงมันเป็นแบบนี้ไง ถ้าปากมึงมันไม่ปากดีเขาก็คงไม่ออกมาตอบโต้กับมึงหรอก ควรที่จะหยุดได้แล้วควรที่จะอยู่ในส่วนที่ของตัวเอง นะทำมาหาแดกอย่างอื่นไปนะไม่ต้องมาแวะเวียนไม่ต้องมาแวะเวียนเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆเหมือนคนแก่ล้างถึงอ่ะเข้าใจป่ะเอาแต่เรื่องเดิมๆออกมาเล่นมันน่ารำคาญ เข้าใจไหมแล้วตัวเองไปดูสภาพนะในการพูดในการตำหนิชาวบ้านเขาในไลฟ์สดตัวเองบ้างว่ามันทุเรศขนาดไหน อะ กูไม่บูลลี่ใครทั้งนั้นแหละสวยไม่สวยไม่เกี่ยวเรื่องนี้จะขี้เหร่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ไม่เกี่ยวเกี่ยวอยู่ที่สันดานแค่นั้นเองกูเอาแค่นี้ นะ ถ้าสันดานไม่ดีไม่ต้องไปพาดพิงถึงกาแฟเขาแล้วไปแหกหูแหกหีดูด้วยใครที่พูดถึงเรื่องกาแฟน่ะช่วยกรุณาไปแหกหูแหกหีดูด้วยนะคะที่บอสอิสระเอามาเปิดให้ดูด้วย อย่าสันดานให้มันมากหุบปากได้ก็หุบปากไปพวกมึงกูบอกไว้ก่อน